ร้องก็เพราะพูดก็ชัดปาร์ตี้ก็สนุกครับ iCareo นะครับ Speaker Karaoke Shell เอส หนึ่ง นะครับลำโพงคาราโอเกะอัจฉริยะพร้อมจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ พลังเสียง สองร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ เบสแน่นเสียงใส ไมค์ไร้สายระดับโปรนะครับ แบตอึดใช้งานยาวสูงสุด สิบสอง ชั่วโมงครับท่านครับ เครื่องเดียวจบครบทุกความบันเทิงครับท่านครับ เหมาะทั้งใช้ในบ้านนะครับ งานอีเวนต์แล้วก็นักร้องมืออาชีพนะครับ เปลี่ยนทุกที่ให้เป็นเวทีของคุณ พบกับ iCareo นะครับ Speaker Karaoke Shell เอส หนึ่ง ลำโพงคาราโอเกะอัจฉริยะ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ ครบจบในเครื่องเดียวทั้งร้องเพลง พูดงานไลฟ์สด หรือว่าการจัดงานปาร์ตี้ ไม่ต้องต่ออุปกรณ์ให้วุ่นวายครับ พลังเสียงระดับมืออาชีพนะครับก็คือ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ วูฟเฟอร์คู่ สามจุดห้า นิ้ว เบสลึกหนักแน่นนะครับ tweeter คู่ หนึ่ง นิ้ว เสียงแหลมใสนะครับ ความดังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ เดซิเบล เสียงชัดสะใจทุกพื้นที่ครอบคลุมย่านเสียง สี่สิบแปด เฮิรตซ์ไปจนถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ไมไมโครโฟนไร้สายระดับโปรครับ เป็น dynamic ไมโครโฟนนะครับ ใช้งานได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะไกลถึง สิบ เมตรนะครับ ปรับ Echo เบสเสียงแหลมได้อิสระร้องก็เพราะพูดก็ชัดนะครับ หน้าจอสัมผัส แอล ซี ดี ไอ พี เอส สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้งานง่ายมองชัดสีสด เปิดจอใช้งานได้มากกว่า เก้า ชั่วโมงครับท่านครับ ปิดจอก็ใช้งานยาวถึง สิบสอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ แบตอึดชาร์จไว แบตเตอรี่ใหญ่ สี่พันแปดร้อย เอ็ม เอ เอช ต่อ เจ็ดสิบเอ็ด ดับเบิลยู เอส นะครับ รองรับ Quick Charge ชาร์จเต็มในไม่ถึง สาม ชั่วโมงครับท่านครับ เชื่อมต่อครบทุกความบันเทิงไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Input Output ไอ เอฟ การ์ด Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ G หรือ ห้า และก็ ห้าจี นะครับ เหมาะสำหรับนักร้องนักแสดงหรือว่าพิธีกรงานอีเวนต์คาราโอเกะที่บ้านนะครับ ศูนย์รวมความบันเทิงของครอบครัวครับท่านครับ พกพาง่ายน้ำหนักเบาเพียง ห้าจุดสาม กิโลขนาดกระทัดรัด แต่พลังเสียงเกินตัวครับท่านครับ iCareo Karaoke นะครับ Speaker Karaoke Shield เอส หนึ่ง คุณภาพระดับมืออาชีพในราคาสุดคุ้มครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ